สวัสดีครับ อยู่กับเจนะครับ จาก Homeminer วันนี้มารีวิวเจ้าตัว L2 นะครับ ตัวนี้ L2 26TH นะครับ เป็นเครื่องราคาค่อนข้างถูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน กล่อง original นะครับ เป็นเครื่องมือสองนะครับตัวนี้ คล้ายๆ T2T เลยนะ คล้ายๆ T2T เดี๋ยวเราเปิด test กันครับ ตัวนี้ 26TH นะครับ นี่ L2 26TH เป็นตัวยาว ก็เสียบตรงนี้นะครับ เสียบไฟตรงนี้ แล้วก็เสียบแลนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดเปิดได้เลย นะครับ เครื่องก็จะเริ่มทำงาน เนี่ยเครื่อง แล้วเดี๋ยวเรามาสแกนหา IP กัน นะครับเครื่องก็ทำงานก็จะไฟเขียวกระพริบนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้สแกน IP นะครับ รอการสแกน IP สักครู่ ก็จะมี Aladin นะ admin นะครับ user admin password admin นะครับ เครื่องก็จะเข้าไปหน้า running นะครับ ต้องรอประมวลผลก่อนนะครับ ตอนนี้รายได้ประมาณ200กว่าบาทนะครับ เมนูของตัวนี้ก็จะมี setting นะครับ pool นะครับ config pool นะครับ ก็ใส่ pool ที่เราใช้นะครับ อันนี้เดิมเป็น ant pool อยู่ ก็ใส่ user แล้วก็ pool ที่ต้องการนะครับ security ก็เปลี่ยน password ได้นะครับ password เข้าเครื่องนะ เสร็จแล้วเรามาดู network network ก็สามารถ fix IP ได้นะครับ performance อันนี้ก็ ใน Firefox มีปัญหาเรื่องเปิดหน้า performance นะ ต้องเปลี่ยนเป็น Chrome อันนี้ตัวเครื่องนะครับ เสียงก็พอๆกับ S9 นะครับ ตอนนี้ โอเค เปลี่ยนมา Chrome ละ เดี๋ยวเราล็อกอินกัน เมื่อกี้ถึงหน้า performance นะครับ ก็ ตัวนี้ ที่ setting performance ก็จะปรับ ความเร็วเครื่องได้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับอยู่ที่สุดละ performance ละนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น firmware นะครับก็สามารถอัปเกรด firmware ได้ในโหมด maintenance reboot เครื่อง reset factory นะครับ แล้วก็ overview ก็คือเป็นข้อมูลเครื่องต่างๆนะครับ ว่าเป็นเครื่อง L2 XU นะครับ แรมเท่านี้ CPU ทำงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอเครื่องรันนะครับ เครื่องรันก็จะขึ้นไฟเขียวนะครับ ด้านหลังตรงการ์ดนะ ทั้งหมด3การ์ดนะครับ ตรงนี้ พอเครื่องรันเสียงจะเบาลงอีกนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ประมาณ10นาที นะครับ เครื่องรัน เสียงก็จะเบาลงหน่อยครับ แล้วก็จะค่อยๆดังขึ้นตามอุณหภูมิ นะครับ ตอนนี้มาแล้ว นี่อยู่ที่อุณหภูมิอยู่ที่50กว่าองศาเองนะครับเนี่ยตอนนี้ น่าจะค่อยๆร้อนขึ้นนะครับ ตอนนี้ 25 TH แล้ว 25.7 TH นะครับ อุณหภูมิค่อนข้างเย็นเลยนะครับ ตอนนี้เสียงไม่ดังมากนะ 2,300 วัตต์นะครับ ตอนนี้สเปคมัน 2,200 วัตต์นะครับ แต่ความจริงอาจจะเพิ่มขึ้นมาหน่อย เนี่ยนะครับ โอเค ก็นี่ครับ ตอนนี้ก็ 26TH ละ ครับ โอเค 70 องศาแล้วครับ เครื่องก็อาจจะดังขึ้นมาบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ดังมากนะตัวนี้ โอเค ก็วันนี้ก็รีวิวเครื่องไว้ประมาณนี้นะครับ แต่พอเครื่องร้อนมันจะดังขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วค่อยๆรันเครื่องไปนะครับ ก็ตัวนี้ เป็นเครื่อง L2 นะครับ 2,200 วัตต์นะครับ 26TH นะครับ แรงขุดก็มีสวิงบ้างครับตัวนี้ เนี่ยแต่ว่าเฉลี่ยประมาณ 25 กว่าๆนะครับ เสียงก็ประมาณหนึ่งนะครับ พอมันเริ่มร้อนมันจะดังขึ้นมาหน่อย นะครับ ประมาณ70 กว่าองศาแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ขุดก็อยู่เนี้ยประมาณ 25 กว่านะครับ โอเค วันนี้ Homeminer ก็ขอรีวิวเจ้าตัว U6 นะฮะใช่ L2 นะครับ 26TH นะไว้เท่านี้นะครับ